มาเฮ็ดหนูนาเด้อครับ มื้อนี้เด้อครับ หมูป่าครับมื้อนี้ เฮ็ดหมูป่ามาแล่นผ่าป่าข้าวครับ จับไปได้ก็จับบ่ทัน ตกน้ำปวดดวงๆ
เฮ็ดหนูเด้อ บ่ว่า
เฮ็ดหนู หนูใหญ่ <laughs> หนูใหญ่ 50 กว่าโล คล้ายๆ หนูเนาะ คือกันกับหนู แต่ว่าบ่แม่นหนู เป็นหมู <laughs> หมูป่า หมูจีดเขาเอิ้น ตัวใหญ่เติบอยู่ 50 กว่าโลพุ้น ประมาณ มาแล่นผ่าป่าข้าวติล่ะ หมูจักเดือนนี่ จักเดือนหมูหลุดตัวนี้ ประมาณอายุเดือนหนึ่ง
4 เดือน
4-5 เดือนเนาะ
3 เดือน 4 เดือน
กำลังเป็นหนุ่มเลยเนาะ ตอนนี้ กำลังใหญ่ 3 เดือน 4 เดือน หมูนี่ทำได้หลายเมนูเด้อครับ มักลาบ มักต้ม มักก้อย จุ่ม ลวก ย่าง ได้เบิด ทำได้หลายเมนู มามา เอาเลือดมา โอ้
เอาลุงน้อย มาตักเอา ตัวเอาเลือดเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะ โอ้ย น้ำบ่แห้งคือสิล้างใส่ได้วะ
ได้อยู่ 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 น้ำแห้งอยู่ แต่พี่อื่นไว้มันแห้งอยู่
ก็สิเป็นกันนะอ้าย ของครูตุ้ยเราอันนั้นตัวอ้าย ของครูตุ้ยเราเอาของรัฐบาลแจกตัวอ้าย
โอ้
ของเราปลูกก่อนพวกผม บัดนี้ของผมนี่ ผมสิซื้ออยู่หลัก 22 นี่อ้าย
ที่เราดีเด้เนาะ น้ำในเนาะ
มันก็ดีเบิดนั่นล่ะอ้าย
บ่ บ้านอันมันเราไม่สายหนาบ้าน
แม่นบ่
ถ้าผมบ่เลือดหรอกคุณลุง ผมบ่หรอก
เดี๋ยวจึงห้อยนะฮะแล้ว
บ่ บ่
โอ้ย
เลือดแซ่บเด้ เลือดสะอาดคือหยังนี่ เฮ็ดสะอาดเด้ มันตกโค้ง แซ่บ บัดนี้ตักเอา
แซ่บ
เออ บ่ได้สูนในหยังดอก สบายใจโลด คนเฮ็ดสะอาด บ่ต้องห่วง ลุงน้อยเจ้าอย่าไอ้ขี้โกงแล้วจะใส่ตัวนี้นำแน่นี่ มันจะพื้นเอา เห็นว่าการใหญ่หน่อยบ่ใส่น้องของลุง บ่แม่นเลย มันน้อยกว่ากันน้อยเดียวเท่านั้น ใส่เขาโลดนั่น เขาเห็นเขาสิเลือกเขาเลยบ่เอา เออ ใส่อีกท่อนหนึ่งแหน่เขาหน่อย ตัวนั้นมันหลายแล้วนั่น หลายแล้วคุณลุง ใส่ตรงกลาง
นี่แซ่บเลยเดี๋ยว โอ้ย ยังแซ่บเลย
หมูจากโครงเลย
เออ สองอย่างไปเลย
นี่ พูดนะ
หนัง หนัง หนัง
หมู หมูเด้อ
นี่ เอา
แซ่บอยู่ดอกหมู
เอาลูกหน่อยนี่
บ่ทันแก่
จัดเลย
หมูอ่อน
ปอดเปิดนี่ จัดให้เขา
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี่ไปจัดมาอีก ที่แถวนี่ ที่แถวเฮ็ดถนน
เอาปอดมีเท่านี้บ่ไอ้ เดี๋ยวเราบอกไอ้ข้างใน
ไอ้หม่องเขาอันนั้นบ่ โรงน้ำมัน โรงมันบ่
เอาอีกแล้วไง
หน่อย หน่อยเอาไว้นะครับ
อีกคนหนึ่งออกลูกแล้ว ย่าง ย่าง ย่าง
ย่างหมูจากโครงใหม่ๆ
เอาเบิดติเดี๋ยวลูกหน่อย หนังแบ่งไว้เจ้าของพ่อ เดี๋ยวแต่เจ้าเด้ ผมบ่เจ้าของ เอา
เอา โอเคนะครับ
ย่างโลดเลย นี่หมุนในเด้อ เขาสิถามหาคนเฮ็ดเด้ ฟันหมุนไผอะ ตัดเนื้อบ่เป็นเด้อ ตัดเสี้ยวเนื้อบางคนเขาเบิ่งออก เฮาเฮ็ดบ่เป็นเขาว่าเด้
เออ เฮาบ่แม่นมืออาชีพ สมัครเล่น
นี่ตัวนี้ไปกิน
ตอนกินผมบ่จักคือต่อพ่อเด้ ผมบ่ต้องฮู้เลยว่า เวลาเขาหั่นเนี่ย เขาสิวางตาม เขาสิบ่
ไปตามเส้นเลยลูก
เออ เขาสิหั่นตามเส้น
บัดนี้คนขายเนื้อนี่เก่ง
เนี่ย
ถ้าคนขายเนื้อ เฮาสังเกตได้ คน หมู่คนที่ขายเนื้อนี่ ถ้ามันปาดเนื้อบ่เป็นแสดงว่ามันมือใหม่ บ่ว่ามัน
ปาดเครื่องเลย
เออ อีหล่า บักหล่า ตัวเฮ็ดบ่เป็นบ่นี่ พ่อสิบอกเลย ไปก่อน ปาดแบบนี้ลูกเด้อ มันจะบ่เสียเปรียบเขา ผู้ซื้อ
โอ้ แดงนะครับ เรียบร้อยสบายเลย
โอ้ย
เอ้ย ซกเล็ก เขาเอิ้นหยังก่อน
ซกเล็กหมู
ซกเล็กหมูบ่ จากเขียง
สดๆ ใหม่
นี่เรียบร้อยครับ ซกเล็กหมูครับเนี่ย เบิ่งซกเล็กเด้อนี่ครับ มาทำเป็นเมนูซกเล็ก
ลูกโดดมาให้เราอีกลูกโดด
จะได้แบบ ซกเล็ก โอ้ น่ากินหลาย แจ่วกับพี่เห็นบ่
ว่าใส่
เอาไปที่ล่ะ
ดีเมื่อกี้นี่
ใส่บ่นี่
มันเอาไปมัดอยู่ถึง
อันนี้ย่างมาไอ้สุกกับตัวนี้
แล้วสิใส่แจ่วที่
โอ้ ย่างเตียนมัน
ตัวลงตัว
เดี๋ยวพริกตัวนี้ก่อน ใกล้จะสุกแล้ว
พ่อลุงเราก็ไปนานมากแต่ว่า
โอ้ย เราบ่มาง่ายดอก มันอันใจเย็น
ลุงขวนหมดแล้วลุง
น่ากิน ใส่ครับ ใส่ครับเลย ใส่กระทุกแล้วตัวนี้ย่างตัวนี้
มึงน้องบักสมบัติบ่เราวะ ครับ บอกได้เนาะเราวะ เดี๋ยวจักคุณหน่อย แล้วก็เดี๋ยวนี้ บัดนี้พี่ไง พ่อลุงเจ้าของไอ้หมูผมอ่ะ
มันยำบ่ได้ดอก
เออ เป็นหน้าที่ลุงหน่อย ลุงหน่อยช่วยรวด
ได้แล้วมาข้าวคั่ว เอา